สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับผมโด่งนะครับ คราวนี้ผมก็มาทำที่ห้องอัดเสียงห้องเก็บเสียงใน Dreamer Studio นะครับเป็นห้องดนตรีนะครับ คราวนี้ผมก็มีคอนเทนต์ดีๆที่อยากจะมาแบ่งปันจากประสบการณ์ของผม ตลอด 20 กว่าปีนะครับ ที่ประสบความสำเร็จไม่มากนักแต่ก็ประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าพูดถึงรายได้ หลายล้านตลอด 20 ปีที่รวมกันมานะครับ ครับก็อยากจะมาแบ่งปันในหัวข้อ นะครับอยากจะแบ่งปันในหัวข้อ ถ้าคุณจะเข้ามาเป็นตัวแทนประกันชีวิตเพียงเพื่อเงินหรือเพียงเพื่อคอมมิชชั่น อย่าเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวผมจะเขียน หัวข้อให้สละสลวยให้มัน impact กว่านี้นะครับก็พอเริ่มต้นอย่างนี้หลายท่านอาจจะแบบไม่อยากฟังแล้วนะครับอยากจะเปลี่ยนช่องไปเลยใช่ไหมครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ ผมอยากจะบอกกับทุกท่านจริงครับนะครับ ผมพูดเนี่ยผมไม่มีสคริปต์ผมคิดหัวข้อ และผมก็ใช้เวลาแค่นาทีเดียวนะครับ ในการที่จะมาแบ่งปันในหัวข้อนี้เลยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วผม เข้ามาสู่ธุรกิจนี้ นะครับ ด้วยการที่เอากันตรงๆนะถ้าคุณฟังผมหลายๆคลิปนะครับ ด้วยคำที่สิ้นเนื้อประดาตัวนะครับ คือเป็นหนี้ประมาณนะครับ 30-40 ล้านบาทนะครับณเมื่อปี 2543 นะครับเป็นผลมาจาก ผมเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับแล้วก็ เจ๊งบง ล้มละลายแบบยังไม่ถูกฟ้องล้มนะครับแต่พร้อมจะถูกฟ้องล้มละลายเมื่อ 20 ปีที่แล้ว จากวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งปี 2540 นะครับ อย่างที่คลิปก่อนหน้านั้นลองเข้าไปฟังนะครับผมก็มันมีสัญญาณตั้งแต่ปี 2539 นะครับแล้วก็ มา 39 40 41 42 43 นะครับผมก็เป็นนักสู้ในธุรกิจรับเหมาก่อสร้างครับ ผมสู้อยู่ 5 ปีครับแล้วเราก็ได้บทสรุปว่าเราไม่เห็นแสงสว่างณปลายอุโมงค์เลยถ้าเรายังเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอยู่นะครับ หนี้ที่เป็นหนี้หลายสิบล้านนะครับคิดไม่ออกนะครับว่าจะ จ่ายหนี้เขาอย่างไงนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมคิดอยู่อย่างเดียว นะครับด้วยมันสมองที่ธรรมดาธรรมดานะครับที่ไม่ได้เก่งกาจอะไร อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าผมไม่ได้มีอะไรเก่งกาจไม่ได้เป็นนักวางแผนไม่ได้เป็นนักกลยุทธ์ ไม่ได้เป็นโอ้ชาญฉลาด นะครับแบบว่าต้องสร้างภาพกันนะครับผมก็ เป็นปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งครับที่ทำมาหากินอย่างตั้งใจนะครับในธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง แล้วเราก็มองด้วยสัจธรรมว่าเราไม่สามารถไปต่อได้ถ้าเรายังไปต่อ หนี้สินมันจะเพิ่มขึ้นไปจาก 30-40 ล้านเป็น50 ล้าน60 ล้าน นะครับ เรามาตัดสินใจแล้วว่าเรา ควรจะต้องหยุดธุรกิจนี้นะครับแล้วก็ก้าวลงจากธุรกิจนี้อย่างสง่างามนะครับ ในช่วงที่จะหยุดทำธุรกิจนั้นเนี่ยนะครับ ทบทวนเล็กน้อยก็มีเพื่อน ที่เขาประสบความสำเร็จในธุรกิจประกันชีวิต เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันนะครับในสมัยมัธยมนะครับ เขาทำอยู่ประมาณเอาตีว่า3ปีตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับเขาออกรถคันใหม่แล้วก็มีบ้านหลังใหม่ นะครับก็ เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่มีความสามารถมากเก่งมากนะครับปัจจุบันในธุรกิจนี้ผมก็ต้องเรียกเขาว่าหัวหน้านะครับ แล้วผมก็ยอมรับนะครับก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่เขาก็ประสบ ปัญหามากมายคล้ายคลึงกันกับผมนะครับ แล้วเขาก็ผันตัวมาทำธุรกิจนี้แล้วก็ใช้เวลาประมาณ3ปีก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะฮะ ที่เห็นชัดเจนก็คือ เป็น of the Year ภาคประเทศไทยนะครับใช้เวลา2ปีนะครับในการเป็น of the Year ภาคประเทศไทย ก็เห็นความสำเร็จและเห็นรูปธรรมเขาในระดับหนึ่งนะครับเขาเป็นคนที่เก่งมากผมก็มองว่า เอ๊ะเขาก็เก่งกับผมนะ ถ้าผมเข้ามาสู่ธุรกิจนี้จะสู้เพื่อนได้ไหมหรือจะเอาตัวรอดได้ไหมนะครับเมื่อ20ปีที่แล้วปี 2543 ก็มาคิดดูนะครับแต่เอานะถึงแม้เพื่อนจะเก่งกับเราเนาะ แต่ เพื่อนก็คงไม่เก่งกับเราเท่าไหร่นะเก่งกว่านิดหน่อยแล้วกันเราคิดเข้าข้างตัวเองนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนประสบความสำเร็จได้เราก็น่าจะประสบความสำเร็จได้ นะครับ พอพูดถึงตรงนี้เนี่ย นะครับผมก็นึกถึงคำพูดหนึ่งที่หัวหน้าของผม ที่เป็นหัวหน้าของเพื่อนผมคนนี้อีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าหัวหน้าของหัวหน้าแล้วกันนะในธุรกิจประกันชีวิตนะฮะ ก็ร่วมกัน สองคนทั้งเพื่อนผมแล้วก็หัวหน้าของหัวหน้าเนี่ยนะ ก็ร่วมกันสองคนที่จะ อาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวผมนะครับ ที่มีความเป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับ ก็เลยคุดผมพูดง่ายๆนะครับนะฮะ และด้วยคำพูดหนึ่งที่ หัวหน้าผู้หญิงท่านนี้นะครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นหัวหน้าผมอยู่นะ เขาพูดคำหนึ่งครับกับผมนะฮะ ซึ่งเป็นวลีเด็ดจริงๆนะครับเขาตบไหล่ผมนะครับในการที่เขากำลังคุยกับผมเรื่องธุรกิจนี้เพื่อที่จะรีคูดผมเขาตบไหล่ผมเบาๆหลังจากที่เขาสัมภาษณ์ผมไปพักหนึ่ง เขาบอกกับผมว่าคำหนึ่งว่าโปรดฟังให้ดีนะครับ โด่ง คนอย่างคุณเนี่ยดีเกินกว่าที่จะล้มเหลว โปรดฟังอีกครั้งนะครับ คุณดีเกินกว่าที่จะล้มเหลว ด้วยวลีคำพูดเด็ดนี้นะครับ ทำให้ผมระหว่างที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเข้าธุรกิจดีไหมนะครับ แต่เห็นแบบอย่างจากเพื่อนที่ประสบความสำเร็จที่พูดไปแล้วเนี่ย ผมตัดสินใจวินาทีนั้นเลยครับ กูต้องเข้าธุรกิจนี้ นะครับ บอกเลยนะครับ คุณ ทุกคนที่ฟังผมอยู่ด้วยแหละดีเกินกว่าที่จะล้มเหลว คุณกลับไปถามตัวคุณเองนะครับ แต่การที่ผมจะตัดสินใจจากวลีเด็ดนี้เป็นคำตอบสุดท้ายที่ตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจเป็นคนขายประกันว่างั้นเถอะนะฮะ ผมมีอีก2เหตุผลครับที่ผมเข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะครับคลิปนี้ขอนานนะครับขอนานนะครับ2เหตุผลที่ผมก้าวเข้าสู่ธุรกิจนี้นะครับจริงๆมันมีหลายเหตุผลมากนะครับที่เป็นเสน่ห์ของธุรกิจนี้นะครับ แต่2เหตุผลหลักเลยที่ผมก้าวเข้าสู่ธุรกิจนี้ครับ1ไม่มีทางโดนโกงในธุรกิจนี้ และ2ธุรกิจเนี่ยมันช่วยสังคมได้จริงๆนะครับ พอถึงตรงนี้เนี่ย ผมอยากจะพูดถึงข้อที่1ก่อนนะครับ ธุรกิจนี้ไม่มีทางโดนโกง ผมอยากจะบอกเลยครับว่า มันก็จะตรงกับหัวข้อนี้ใช่ไหมครับ เราเข้ามาสู่ธุรกิจนี้เราเอากันตรงๆเราเข้ามาเพื่อทำมาหากินเพื่อมาหาเงิน ใช่หรือไม่ เรามาหาเงินทุกคนเข้ามาหาเงินครับไม่มีอะไรหรอกครับที่ทำฟรีๆ เราเข้ามา เราต้องการมาหาเงินในธุรกิจนี้ซึ่งมันไม่ผิดเลยครับมันถูกต้องผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจนี้เพราะเพื่อเงินเหมือนกัน เดี๋ยวท่านกำลังจะสับสนกับหัวข้อนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินในหัวข้อที่หนึ่งคือไม่มีทางโดนโกงก็คือผมเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง นะครับ หลายโปรเจกต์นะครับที่ผมรับเหมางานไปเนี่ยนะครับหลายโปรเจกต์เนี่ยนะครับ ที่ผมรับเหมางาน หลายโปรเจกต์ที่ผมโดนโกง โดนหักคอ โดนหักนู่นหักนี่สารพัดนะครับ โดนกดราคาจนแทบไม่เหลือนะครับ เพราะเราจำเป็นต้องรับงานเพราะว่าเรามีลูกน้อง นะครับ ประมาณ50ชีวิตยังไม่รวมคนงานนะฮะ เอาเฉพาะลูกน้องบริวาร ที่กินเงินเดือน เกือบ50ชีวิตที่เราต้องจ่ายนะครับแล้วยังมีทีมงานที่เป็นคนงานที่มีทักษะพิเศษ ที่เราต้องมีงานให้เขาทำนะครับ แต่นั้นไม่สำคัญสำคัญคือเหนื่อยแทบตายนะครับแต่เก็บเงินได้ไม่ครบ สมมุติรับงานมา10ล้านนะครับ เก็บเงินได้แค่8ล้าน นะครับ บางงานยิ่งในช่วงปี 42 43 บางงานเก็บเงิน ได้แค่ 50% ของงวดแล้วก็โดนชักดาบนะครับ หนีนะครับเขาเก็บเงินได้ครบแต่เขาไม่มาจ่ายเราเพราะเราเป็นผู้รับเหมาช่วง เข้าใจใช่ไหมฮะมันจะมีผู้รับเหมาใหญ่และผู้รับเหมาช่วงภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า subcontractor ผมเป็น subcontractor ไม่ใช่เป็น main contractor นะครับ เราเจอปัญหานี้บ่อยมากครับนะครับแต่เราก็ต้อง ทำต่อไปนะครับเพราะว่าเราต้องเลี้ยงลูกน้องและต้องมีงานให้ลูกน้องทำ ถ้าคนเป็นผู้รับเหมาจะเข้าใจเรื่องนี้ นะครับ หลายโปรเจกต์ครับที่เก็บเงินไม่ได้โดนหักคอแล้วโดยเฉพาะงวดสุดท้ายประจำนะครับ บางทีเนี่ย เขามีปัญหากับเราปุ๊บเขามีงานใหม่เข้ามา งานเก่ายังเก็บเงินไม่ครบเลยงานใหม่เข้ามาถ้าเราไม่รับงานใหม่ งานเก่าเขาก็จะหาเรื่องชักดาบเรา แน่นอนครับเราเป็นผู้รับเหมาช่วงเราเสียเปรียบมากครับ เงินอยู่ในกำมือเขาเราทะเลาะกับเขาไปมันไม่เกิดประโยชน์ เรามีแต่เสียกับเสียเสียค่าทนายแล้วอาจจะไม่ได้เงิน นะครับหลายหลายอย่างครับผมคงไม่ต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องการรับเหมาก่อสร้างนะครับ แต่ธุรกิจนี้ครับ มันแฟร์ตรงที่ ถ้าผมเคยพูดไปในคลิปก่อน ถ้าวันนี้ผมยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะฮะเอาแบบเพื่อให้ชัดเจนจากสั้นๆสมมติว่าแบบประกันแบบนี้นะครับเบี้ย 100,000 บาทสมมติว่าผมไปขายคุณลูกค้ามาแล้วลูกค้าตัดสินใจทำผมเก็บเบี้ยมา100,000 บาทนะครับผมสมมุติว่าคอมมิชชั่นในปีแรกเนี่ยมัน 30% อันนี้ผมแค่สมมุตินะเพื่อให้ท่านเข้าใจง่าย ผมรู้เลยว่าผมจะได้เงิน 30,000 ผมอนุมัติเดือนนี้เดือนหน้าวันที่8ของบริษัทผมบริษัทจะจ่ายผม 30,000 แบบไม่มีบิดพลิ้วแม้แต่สลึงเดียว นะครับ มันคือความแฟร์และมันคือความมันตรงนี้ครับที่ คือหัวเหตุผลข้อที่หนึ่ง ที่ผมก้าวเข้าสู่ธุรกิจตัวแทนประกันชีวิตก็คือมันไม่มีทางโดนโกง ทุกๆคอมมิชชั่น ทุกๆเบี้ยประกันที่ผมเก็บมาแล้วบริษัทอนุมัติในเดือนนี้ผมจะได้เงินทุกบาททุกสตางค์ในวันที่8เดือนหน้าดังนั้นผมไม่มีทางโดนโกง แล้วบริษัทที่ผมสังกัดอยู่นั้นเปิดมาร่วมณวันนี้ร่วม80กว่าปีแล้ว ครับได้พิสูจน์ความมาตรฐาน ความตรงไปตรงมาทั้งต่อตัวแทนและต่อลูกค้านะครับ ไม่เคยบิดพลิ้วเลยนะครับและเสียภาษีให้กับ ตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทผมและบริษัทของผมที่ผมสังกัดอยู่เสียภาษีทุกสลึง ไม่มีทางหมกเม็ดไม่มีทางทำสองบัญชีหรือโกงได้เลยเพราะนั้นบริษัทที่ผมสังกัดอยู่นั้นเนี่ยนะครับก็ เรียกว่าเสียภาษีให้กับ ประเทศไทยนะอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการโกงนะครับและเช่นเดียวกันครับตัวแทนประกันชีวิตอย่างผมก็ได้เงินทุกบาททุกสตางค์พร้อมทั้งการหักภาษีจากบริษัท A ที่ผมสังกัดอยู่เนี่ยนะครับ แบบทุกบาททุกสตางค์ผมเองก็ไม่มีทางบิดพลิ้วเรื่องภาษีเงินได้กับ รัฐบาลเช่นกันนะและผมก็ไม่มีทางโดนโกงเช่นกันนะครับอันนี้คือเหตุผลที่หนึ่งเลยครับที่ ผมทำเท่าไหร่ผมได้เงินแน่นอน และสิ่งที่ตามมาในข้อที่หนึ่งคือไม่มีทางโดนโกงก็คือผมสามารถคำนวณรายรับรายจ่ายโดยเฉพาะรายรับจากบริษัทที่ผมสังกัดอยู่ทุกบาททุกสตางค์ในเดือนหน้า และสิ่งที่ตามมา ผมจะได้โบนัส ประมาณวันที่ 8 ของเดือนมกราคมแล้วกันเนี่ยนะฮะ จาก คอมมิชชั่นที่ผมได้อีกทีหนึ่ง และผมก็สามารถคำนวณล่วงหน้าได้เลยว่าผมจะได้โบนัสเท่าไหร่ จากบริษัทที่ผมสังกัดอยู่โดยไม่หายแม้แต่สลึงเดียวและสามารถรู้ล่วงหน้าว่าได้เท่าไหร่ ผมขอเติมอีกนิดนึงนะครับค่าเทอมลูกของผม นะครับก็คือโบนัสที่ได้จากบริษัทที่ผมสังกัดอยู่ผมวางแผนอย่างนั้นเลยครับ นะครับตลอด20ปีนะครับโบนัสนะครับ คือค่าเทอมลูก เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ นะฮะ จะมากจะน้อยก็มีค่าเทอมลูกละผมจะเก็บก้อนนี้ไว้เลยเพราะผมจะรู้ว่าผมได้เท่าไหร่ สรุปว่า ข้อที่1ที่ผมก้าวเข้าสู่ธุรกิจตัวแทนประกันชีวิตก็คือ รายได้ที่ ไม่มีทางโดนโกงและสามารถคำนวณรายได้ล่วงหน้าได้เพราะเรารู้ว่าเราขายมาได้เท่าไหร่ นะครับเราสามารถวางแผนการเงินค่าใช้จ่ายได้เลยของครอบครัว ที่ผมก้าวเข้าสู่ธุรกิจนี้และที่สำคัญมันเป็นรายได้ที่ไม่มีเพดาน โปรดฟังอีกครั้งนะครับ มันเป็นรายได้ที่ไม่มีเพดานครับ คุณสามารถ นะครับสามารถที่จะ มีรายได้หรือขายประกันตั้งแต่ทุนประกัน 100,000 บาทนะครับจนถึงทุนประกันพันล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ถ้าคุณมีความสามารถพอที่จะ ขายหรือโน้มน้าว ให้ลูกค้ามาทำประกันชีวิตกับคุณหรือประกันสุขภาพหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นประกัน เกี่ยวกับประกันชีวิตได้นะครับโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนอะไรไปเลย คำว่าลงทุนหมายความว่าคุณไม่ต้องออกเงินซื้อสินค้ามาสต็อกอะไรหลายๆอย่างที่ผมพูดไปซึ่งมันจะยาว นะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ความเวลา บวกความทุ่มเท จะเท่ากับรายได้นะครับซึ่งผมคงจะไม่ขยายไปกว่านี้ นะครับ และเหตุผลที่2นะครับเหตุผลที่2ที่ผมก้าวเข้าสู่ธุรกิจนี้อันนี้สำคัญตรงกับหัวข้อนี้เลยก็คือ ธุรกิจเนี่ยมันช่วยสังคมได้ครับ ธุรกิจเนี่ยนะฮะมันช่วยสังคมได้ผมยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าคน70ล้านคนนะตัวเลขกลมๆปัดเศษเนี่ยมีประกันชีวิตทุกคนนะตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยครับจนคนสุดท้ายเอาว่าทุกคนมีประกันชีวิตคนละ1กรมธรรม์ผมเอาแค่1กรมธรรม์นะแต่ต่างประเทศเขามีคนละ 3-4 กรมธรรม์นะครับ นะประเทศไทยนะครับ สมมติถ้ามีประกันชีวิตคนละ1กรมธรรม์1คนที่ล้มลง จะมีทุนประกันชีวิตมอบให้กับคนที่เขารักหรือผู้รับประโยชน์หนึ่งคนที่ล้มลง คนรอบข้างไม่ลำบาก พ่อแม่ที่ ตายจะมีเงินทุนประกันชีวิตเงินประกันชีวิตมอบให้กับลูก ลูกสามารถที่จะนำเงินเหล่านั้นไปเรียนต่อจนจบการศึกษา ในระดับที่เขาต้องการในระดับไหนก็ตาม พ่อแม่ตายเอาตรงๆนะครับลูกเรียนจบ คุณลองคิดดูเสียว่าเด็กในประเทศไทยทั้งหมด เท่าที่มีทั้งประเทศไทยผมไม่รู้กี่ล้านคน เด็กทุกคนจบการศึกษาขี้หมูขี้หมาคือจบปริญญาตรี คุณคิดว่าประเทศไทยเราจะไปถึงระดับไหนครับ ผมว่าเราอาจจะเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองในระดับต้นๆของโลกนี้ด้วยซ้ำไป เพราะทุกคนต้องตาย และเพราะทุกคนต้องเจ็บป่วย เมื่อคนทุกคนตายหรือคนทุกคนที่เจ็บป่วยมีค่ารักษาพยาบาล ในระดับหนึ่งที่สามารถดูแลตัวเองได้โดยไม่เดือดร้อนใคร คุณลองคิดดูว่าประเทศชาติระบบเศรษฐกิจของประเทศจะดีแค่ไหน ด้วยสองเหตุผลนี้นะครับคือ รายได้ที่ไม่มีทางโดนโกงแน่นอน ไม่มีเพดานจำกัด และสองครับมันจะช่วยสังคมได้นะครับ ด้วยสองเหตุผลนี้และวลีเด็ดเมื่อกี้นี้ครับคุณดีเกินกว่าที่จะล้มเหลว ทำให้ผมตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจนี้ และผมก็วางแผนเป็น of the Year ภาคประเทศไทยโดยใช้เวลา 5 เดือนที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อน นะครับอาจจะแปะไว้แถวๆนี้ก็ได้นะครับ และผมก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ ในระยะเวลา 5 เดือนอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนจะไม่พูดแล้ว กลับมาถึงหัวข้ออันนี้นะครับกลับมาถึงหัวข้ออันนี้นะครับถ้าคุณคิดจะเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิต เพราะเพื่อเงิน หรือค่าคอมมิชชั่น เพียงอย่างเดียวนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับ พูดให้จบดีกว่าครับถ้าคุณจะเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตเพียงเพื่อเงินอย่างเดียว คุณอย่าเข้ามาเลย นะครับแต่ถามว่าคุณเข้ามาผิดไหมไม่ผิดนะครับ แต่เท่าที่ผมเห็นที่เข้ามานะตลอด 20 ปีที่ผมทำงานที่เข้ามาเพื่อเงินอย่างเดียวเลยนะครับ ผมแทบจะไม่เห็นใครที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ ตลอด 20 ปีเท่าผมอะ พูดง่ายทำมาเข้ามาเพื่อเงินอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับเพื่อเงินอย่างเดียวล้วนๆเลยนะครับ ผมแทบจะไม่เห็นใครอยู่ในธุรกิจนี้นานนะครับ เพราะเขาทำเพื่อเงินอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าคุณเข้ามาสู่ธุรกิจนี้เริ่มต้นเพื่อเงิน แต่คุณสามารถปรับตัวเองได้นะครับเริ่มต้นด้วยเพื่อเงินทุกคนเหมือนกันหมดผมก็เหมือนกันครับ แต่ถ้าคุณเข้ามาธุรกิจนี้เหมือนผมเริ่มต้นคือทั้งเห็นทั้งธุรกิจเพื่อเงินและเพื่อประโยชน์ของสังคมนะครับเหมือนผมตั้งแต่เริ่มต้นหรือคุณอาจจะเข้ามาธุรกิจนี้ เพียงเพราะเพื่อเงินก่อนแต่ผ่านไปปี2ปีแล้วคุณเล็งเห็นว่าธุรกิจนี้มันเป็นประโยชน์ต่อสังคม สังคมครอบครัว สังคมชุมชนสังคมประเทศชาติ คุณเริ่มเพิ่มความคิด เพื่อสังคมเข้ามาเนี่ยคุณจะอยู่ธุรกิจนี้ได้อย่างประสบความสำเร็จ มั่นคงยาวนานและอยู่ได้นาน นะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะบอกกับ ว่าที่ตัวแทนทุกคนนะครับที่คิดจะเข้าสู่ธุรกิจนี้นะครับ คุณนอกจากจะเข้ามาเพื่อเงินแล้วคุณต้องเข้ามาที่เพื่อที่จะเห็นว่ามัน งานประกันชีวิตมันเป็นประโยชน์ต่อสังคมมันเป็นประโยชน์ต่อลูกค้ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ นะครับครอบครัวหนึ่งคุณพ่อคุณแม่มีประกันนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ลูกจบการศึกษาคุณต้องมองเห็นประโยชน์ ที่มันเป็นราก แก่นสำคัญของธุรกิจประกันชีวิต นะครับถ้าคุณเล็งเห็นตรงนี้นะครับและคุณพร้อมที่จะ มุ่งมั่นเพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้าของคุณ ครอบครัวลูกค้าของคุณ ด้วยที่คุณลงเล็งเห็นว่าประกันชีวิต มันตอบโจทย์ให้กับ ครอบครัวของลูกค้าของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จ มั่นคงยั่งยืนแน่นอนถาวร ตลอดไปนานแสนนาน ถ้าคุณเล็งเห็นตรงนี้ เมื่อคุณเล็งเห็นตรงนี้คุณก็จะ เล็งเห็นถึงการให้บริการคือคุณต้องเป็นคนที่รักการบริการ นะครับ มากๆ เพื่อที่จะดูแลลูกค้าของคุณ ให้ ได้รับประโยชน์ที่สุดจากการดูแลการ service และ การใส่ใจในรายละเอียดที่จะรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าของคุณ ในกรมธรรม์ประกันชีวิตที่เขาทำกับคุณโดยผ่านทำกับบริษัทของคุณโดยผ่านคุณเป็นตัวแทน ถ้าคุณรักที่จะ service บริการ ถึงผลประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ให้กับลูกค้า ช่วยลูกค้า คิดถึงที่จะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ย ได้รับความบริการที่ดีที่สุด และรักษาผลประโยชน์ที่ดีที่สุดบนความถูกต้อง ในกรมธรรม์คุณจะอยู่ธุรกิจนี้อย่างประสบความสำเร็จยาวนานที่สุด และ อาจจะร่ำรวยในธุรกิจนี้ได้เลย ถ้าไม่ร่ำรวยนะครับก็อยู่ดีกินดีในธุรกิจนี้ คล้ายๆกับผมนี่แหละครับ ครับคลิปนี้ ผมพูดนานนะครับแต่ผมอยากจะเคลียร์ตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณคิดจะเข้ามาสู่ธุรกิจนี้เพื่อเงินอย่างเดียวโดยไม่มีอย่างอื่นเลยเนาะ ผมว่าคุณคิดใหม่นะครับ คุณกลับไปดู แก่นแท้ของธุรกิจประกันชีวิตนี้ แล้วศึกษามันอย่างแก่นแท้และทองแท้นะครับ บวกกับคุณเข้ามาหาเงินในธุรกิจนี้ด้วยนะครับคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน และยาวนานมั่นคงในธุรกิจนี้ หวังว่าประสบการณ์ของผมตลอด 20 กว่าปีในธุรกิจประกันชีวิตนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านและผมทำงานประกันชีวิตแบบทุกวันนี้ ในวัยที่ใกล้จะเกษียณเนี่ยนะครับผมมีความสุขในธุรกิจนี้ ไม่ว่าผมจะขายได้หรือขายไม่ได้นะครับ ผมก็มีความสุขในธุรกิจนี้เพราะผมไม่ได้มองแค่เงินอย่างเดียวนะครับแต่แน่นอนครับในสไตล์ของ พี่โด่งเนี่ยนะครับหรือจะเป็นอาจารย์โด่งก็แล้วแต่เนี่ย เกือบทุกรายครับที่ผม เข้าไปสัมผัส เป็นลูกค้าผมค่อนข้างแน่นอนนะครับ ถึงแม้เขาไม่ทำเราก็เป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับที่ผมบอกไปหลายๆคลิป ก่อนจบนะครับฝากคำหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์ในงานขายของคุณ และลูกค้าทุกคนก็ฟังได้นะครับ นะก็คือ การที่คุณไป พบผู้มุ่งหวังหรือว่าที่ลูกค้า เท่ากับคุณเปิดการขายเรียบร้อยแล้วแม้แต่คุณยังไม่ได้ขายเลย ที่อยากจะฝากไว้นะครับ และท้ายที่สุดและสุดท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ คุณลองคิดกลับว่า ถ้าคุณเป็นลูกค้าบ้าง คุณอยากได้ตัวแทนแบบไหนครับคุณลองคิดกลับ ถ้าคุณเป็นลูกค้าคุณอยากได้ตัวแทนแบบไหนครับคุณก็อยากได้ตัวแทนที่จริงใจใช่ไหมครับ รักษาผลประโยชน์ดูแลอบอุ่น service mind ที่ดีมาก แต่แล้วเท่านั้นถ้าวันนี้คุณเข้ามาสู่ธุรกิจนี้เป็นตัวแทนคุณก็ควรเป็นอย่างนั้นใช่หรือไม่ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์เลยครับกดไลค์เลยครับคอมเมนต์บ้างนะครับคอมเมนต์รู้สึกมันเงียบๆไม่ค่อยมีคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็อยากจะให้พูดเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับบางทีผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับแต่มีหัวข้อพูดเรื่อยๆมากกว่า115 EP แล้วนะครับ ร่วม2ปีแล้วนะครับ2ปีกว่าแล้วที่ให้ความรู้มา ให้กำลังใจผมด้วยคอมเมนต์นะครับอยากให้พูดอะไร ได้ข้อคิดเห็นอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ที่มุมลูกศรนะครับจะมี รายละเอียดเบอร์โทรศัพท์ผมอยู่นะครับท่านสามารถติดต่อผมได้นะครับ โชคดีครับสวัสดีครับ